เนี่ยตัดหญ้าตัดหญ้าก็ลำบากคนตัด สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูแอร์ตะกร้อนะครับ วันนี้ได้ของเล่นใหม่ เนี่ย ไอ้อะไรอ่ะ มันเหมือนกับเป็นลูกหนูก็ได้เนาะ เป็นลูกหนูก็ได้แล้วก็เป็นเลื่อยตัดไม้ก็ได้นะครับ ความยาวประมาณ 11.5 นิ้วนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 2 ตัว ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ราคา1,100นี่แหละพันนิดๆเนี่ย ฟังเสียงตัดไม้ได้จริงไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ ดูกันเลย เดี๋ยวจะลองตัดต้นนี่ดูนะครับ ต้นอะไรอ่ะ ต้นมะม่วง เนี่ยบอกให้ตัดอนุญาตแล้ว ว้าว ดูอ่ะ ไม่ต้องใช้อะไรอ่ะ ไม่ต้องใช้มีดสับให้ปวดมือ เดี๋ยวตัดอีกนะครับ อันนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ หวังว่าคงเห็น ว้าว ล้มใส่สวนเขาเลย ต้องไปเอามาก่อน ใช้งานได้จริงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองตัดโคนมาเลยนะครับ ต้นใหญ่ไปเลยนะครับ จะตัดได้ไหม เราดู โอเค โอ้ เยี่ยม
จะไปดูมันเอง
เออ ดึงไม่ได้หรอก หนักมาก
ไม่
ได้ครับ ทุกคนตัดได้ทุกต้นครับ มาเลยครับ ดูครับ ซื้อมาต้องใช้ครับ มันหนีบ มันหนีบ
นี่มันตัดมาทางใต้เลย เออ เห็นแล้วแม่
นะครับ ก็เป็นไงครับ ใช้งานได้จริงนะครับ 1,000 กว่าบาทนะครับ แต่ไม่รู้จะทนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ใช้งานได้ ใช่ไหมน้องยีดี เดี๋ยวนะ
ใช่แล้ว
ใช้งานได้จริงไหม ฝากกดไลค์กดติดตามสิ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง
น้อง
ครูแอร์ ช่องครูแอร์
ช่องครูแอร์และจีนี่
เย้
ฮะ